สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาชมนะครับเหรียญพุทธศิลป์นะครับผมสำหรับพุทธศิลป์เหรียญนี้นะครับเป็นพุทธศิลป์เทวสถิตปี 65 นะครับผมที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับวัดจุฬามณีนะครับผมจะสร้างนะครับจะสร้างเพื่อที่จะสมทบทุนนะครับในการก่อสร้างอุทยานท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมที่ จังหวัดนครปฐมนะครับก็เป็นอุทยานนะครับที่ดูแลโดยมูลนิธิสรรพราเชนทร์จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งนะครับในความเมตตาของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับที่จะสร้างนะครับเหรียญนี้ขึ้นมานะครับเพื่อ หาทุนทรัพย์นะครับช่วยเหลือมูลนิธินั่นเองสำหรับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นรายการนะครับเนื้อชนวนอาบทองนะครับก็เป็นรายการนะครับที่หลายๆท่านนะครับ ชอบนะครับผม นี่นะครับก็เป็นซีลเดิมนะครับซีลเดิมจากวัดจะเป็นแบบนี้นะครับซีลหนาอยู่ด้านล่างซีลบางอยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็มีรอยบากสำหรับที่จะเอาไว้ฉีกนะครับผม นั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนะครับมีโลโก้นะครับที่ถุงแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับผมรายการนี้จะสร้าง 1,999 เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เป็นรายการที่มีหมายเลขกำกับด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามนะครับแล้วก็เรามาลุ้นเลขกันนะครับว่ารายการนี้จะเป็นเลขอะไรนะครับผมนี่นะครับเป็นกระไหลทองทั้งองค์นะครับทั้งตัวเหรียญแล้วก็องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณด้วยนะครับผมกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่นะครับมีโลโก้วัดจุฬามณีนะครับกล่อง SP นั่นเองนะครับส่วนด้านในนะครับกำมะหยี่จะเป็นสีม่วงนะครับสำหรับ ชนวนอาบทองนะครับผมนี่เลยนะครับผมถอดออกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นสีทองนะครับสีทองแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นสีทองทองแบบนี้นะครับผม ด้านบนหูห่วงนะครับผมก็จะเป็นลวดลายพุทธศิลป์นะครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับจะดูเข้มขลังนะครับเข้มขลังดุดันเขี้ยวใหญ่มากๆนะครับผมแล้วก็ร่างกายใหญ่โตกำยำนะครับผมแตกต่างจากพุทธศิลป์นะครับแตกต่างจากพุทธศิลป์ทรงจำปีรุ่นแรกนะครับผมแตกต่างมากๆนะครับผมส่วนรุ่นนี้ร่างกายใหญ่โตกำยำแข็งแรงมากๆด้านล่างนะครับมีองค์พญาปุริศาสตร์อยู่ตรงฐานนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นการประกอบนะครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ1ชิ้นนะครับและองค์ฐานนะครับผมแล้วก็นะครับผมด้านหลังนะครับก็จะเป็นอีก1ชิ้นนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลวดลายพุทธศิลป์แบบนี้นะครับผมลวดลายพุทธศิลป์แล้วก็ ตรงด้านบนนะครับก็จะเขียนว่าหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับวัดจุฬามณีนะครับสร้างมอบให้นะครับพระวิหารเทวสถิตนครปฐมนะครับ 2565 นะครับผม แล้วก็มีลวดลายพุทธศิลป์อยู่ด้านล่างด้านข้างนะครับผมแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ สังเกตผิวนะครับ บริเวณตรงยันพุทธซ้อนนะครับผมตรงนี้จะเป็นพื้นเงาๆนะครับผมตรงด้านหลังจะเป็นพื้นแบบด้านๆนะครับผมก็เป็นลักษณะผิวเหมือนเป็นผิวแบบพ่นทรายแบบว่าเหมือนพ่นทรายละเอียดนะแต่จะมีความเรียบเนียนมากๆนะครับ มีความเรียบเนียนนี่นะครับ มีการยิงเลเซอร์นะครับเลเซอร์โคดเหลงนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เลเซอร์ค่อนข้างเข้มมากๆนะครับผม เข้มจัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีการยิงเลเซอร์ run number code เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็จะอยู่ เลขปลายๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าจะสร้าง 1,999 เหรียญอันนี้ 1566 นะครับ เลขสวยเลขมงคลเลขเบิ้ลท้ายด้วยนะครับ เบิ้ล66 สวยงามนะครับ เกี่ยวกับการเงินนะครับผม 56 นะครับผมก็เกี่ยวกับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความสมดุลของพลังแห่งการเงินนั่นเองนะครับ 15 นะครับ ก็ผู้ใหญ่นะครับอุปถัมภ์ช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ถือได้ว่าเหรียญนี้นะครับ โดยรวมแล้วมีความเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับกระไหลทองนะครับ สีทองนะครับ สีทองแบบเด่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สีทองก็จะเป็นสีทองแบบเด่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามสีทองเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ องค์ปู่ก็จะเป็นสีทองนะครับผม ฉากหลังนะครับ ฉากหลังก็จะเป็นสีทองเรียบๆนะครับ สีทองเรียบๆจะไม่เงานะครับ แต่ว่า องค์ปู่นะครับ องค์ปู่ก็จะเงานะครับ บริเวณกระบองจะเงานะครับ ที่เราเห็นนะครับผม ก็คือโดยส่วนตัวนะครับ ก็เป็นชุดนะครับ ชุดขององค์ปู่ก็จะเงานะครับผม แต่ตรงใบหน้านะครับ ก็จะเป็นสีทองแบบเรียบๆนะครับ จะไม่เงานะครับ ตรงมงกุฎนะครับ มงกุฎจะเป็นเงานะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นเงาตรงบริเวณที่เป็นลวดลายนะครับ ลวดลายพุทธศิลป์ก็จะเป็นบริเวณที่เงานะครับ บริเวณรอบๆก็จะเงานะครับผม ฉากหลังนะครับก็จะเป็น สีทองเรียบๆนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็ มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามโดดเด่นนะครับ ตามเอกลักษณ์นะครับ ตามเอกลักษณ์ของ ชนวนอาบทองนะครับ ชนวนอาบทองมากๆนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ สีทองนะครับ สีทองแจ่มๆเลยนะครับ แจ่มมากๆนะครับ นี่นะครับ เราได้เห็นลวดลายนะครับ ลวดลายอันโดดเด่นของพุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์ทรงจำปีนะครับผมของพุทธศิลป์เทวสถิตนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบสีทองนะครับ ก็สำหรับเนื้อนี้นะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ สีทองก็สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ถ้าได้เลี่ยมกรอบนะครับ เลี่ยมกรอบสวยงาม สีทองนะครับ ก็จะทำให้มีความสวยงามโดดเด่นยิ่งขึ้นไปนะครับ ผมนี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างองค์ปู่เป็นแบบร้อยองค์นะครับ สวยงามนะครับ เด่นออกมาทางด้านข้างเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผม วัดจุฬามณีนะครับ ได้มีการเปิดให้จองไปตั้งแต่เดือนกันยานะครับผม วันที่ 24 กันยาปี 65 นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นอีกเพียง 3-4 วันเหรียญก็ออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะครับก็จะสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแล้วก็มีการพุทธาภิเษกในหลายๆวาระนะครับผมนี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ธรรมดานะครับหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับ สร้าง 100% เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็จะสร้าง 1,999 เหรียญเท่านั้นเอง จะสร้างค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ย เหรียญจำนวนน้อยขนาดนี้หายากแน่นอนนะครับ หายากแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมแล้วก็ท่านใดนะครับที่มีคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทยอยตอบให้นะครับผมในทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ